สวัสดีจ้าสวัสดีทุกคนจ้า มาจ้ากินก๋วยเตี๋ยวมื้อนี้ฝนได้ก๋วยเตี๋ยวจ้า ก๋วยเตี๋ยวเฮ็ดเองคือเก่า <laughs> ฝนหังบ่ได้พาเฮ็ดจ้ะ ตอนเฮ็ดมีหลานมาหา ฝนปรุงเรียบร้อยแล้วแต่หังยังบ่ได้ผสม อืดแล้วจ้าเส้นน่ะคาแต่ย่างนั่นย่างนี่แหละ มื้อนี้ฝนบ่ค่อยมีผักนะจ้ะฝนมีแต่คะน้าอย่างเดียวก๋วยเตี๋ยวใส่คะน้า <laughs> ก็กินได้อยู่จ้ะ บ่มีถั่วงอกเลย ฝนก็ซิมกันเนาะผสมไม่เข้ากันเดี๋ยวขอซิมก่อนนะคะ เสียงแก๊ดๆนี่เสียงอ้ายฝนเอง <laughs> เสียงเพิ่นใส่ไม้แล้วจ้ะ คักแล้วจ้ะเปรี้ยวหวานเค็ม เผ็ดหน่อยๆ ฝนมีพริก พริกจี พริกจี5 เม็ดจ้ะ มาจ้ากินก๋วยเตี๋ยวนำฝน พ่อแม่จ้ะอ้ายเอื้อยพี่ป้าน้าอาจ้ะมาเด้อลูกหลานมาเด้อจ้ะฮ้อนๆเนี่ยควันออกห่วยๆเห็นบ่ <laughs> ขออนุญาต เป่าซะก่อน ฮ้อนจ้ะฝนกำลังสิตกมืดๆเนี่ยฝนเปิดไฟกินข้าวเอา มาจ้ะ พริกเผา พริกจี้จ้ะ มาเบิ่งก่อนฝนใส่ตะเกียบปิดด้านบ่ เผ็ด แตงกวาแก้เผ็ด มาจ้ะ เส้นนุ่มดีเดียว มันฮ้อน กินคำใหญ่บ่ได้ ใส่คะน้าก็แซ่บจ้ะ อากาศร้อนๆ เอียงกระดาษทิชชู่แห้งๆจ้ะ เสร็จแล้วเสร็จอีกอยู่นั่น ถ้าจะแซ่บหลายลืมเย่ไปทั้งหลัง <laughs> เปิดข้าวเจ้ากินอึ่งให้เบิ่งจ้ะ อึ่งช็อตไหมจ้ะ
ต้มอึ่ง
ต้มอึ่ง อึ่งช็อต ป้ายอมอยากเบิ่ง ก็สิถามนะจ๊ะว่าป้ายอมคือบ่กินป้ายอมกินก่อนแล้วจ้ะเดี๋ยวมีรอบสอง
กินแล้ว
<laughs> ป้ากินแล้ว เดี๋ยวหิวเดี๋ยวตักรอบสอง นี่ฝนบ่อยากนั่งกินคนเดียว ก็เลยมาแหง่ป้าอยู่ ปกติพี่สาวฝนเพิ่นสิตำหกอยู่เนี่ยทอผ้าจ้ะ คนมารบกวนเรา <laughs> พัดลมก็เอาบ่อยู่จ้ะ ร้อน แฮ่งอากาศร้อนฝนแฮ่งกินก๋วยเตี๋ยวร้อนๆนะจ๊ะ ดูดบ่ขึ้น พริกเนื้อเมื่อกี้นี่หัวก็หายจ้ะ
ฮ้อน
ฮ้อน
บ่พากิน
ไปยอมเบิ่งผู้บ่าวกินอึ่ง อึ่งแม่ไข่ บ้านผู้ใดได้มีอึ่งกินแต่ตอนนี้
บ่มีอึ่ง บ้านเฮาบ่มีอึ่ง บ้านเฮาบ่มี ทันมีอึ่งเลย
บ้านฝนบ่มีอึ่งกินเลย วันนี้ฝนเห็นพี่เพิ่นกินอึ่ง
บ้านเฮาอึ่งบ่ทันได้ออก
พี่เพ้นได้กินเหรอ
เพิ่นได้กินแล้ว
วันนี้เรากินอึ่งในคลิป อึ่งไข่เต็มท้องเลย
บ้านเฮาบ่ทันได้มีเลย ฝนตกดูๆ แต่ว่าหั้นบ่มีอึ่ง ฝนตกนี่ตกแฮงเลยค่ะ ผมบ่เห็นเพิ่นไปไต่อึ่งเลย
อึ่งสูญพันธุ์ละมั้งป้า
ฮะ
อึ่งสูญพันธุ์ละ
สิแม่นมั้ง บ่ได้ไข่นะ เอาไข่มาเบิดแล้ว
ผมกินพริกแค่สองหน่วยจ้ะ บ่ไหว เผ็ดครับ มันเป็นพริกแก่ วันนี้ทรงสิอ่อน ถ้าพริกแก่มันเผ็ดแฮงจ้ะ พริกอ่อนมันบ่ค่อย มันแซ่บ ไปฝนไปแล้วจ้ะ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ หมดแล้ว ฝนซดน้ำบ่ไหว น้ำมันยังอุ่นๆอยู่จ้ะ บัดนี้ฝนเผ็ด สดเข้าไปบอกเลยจะน้ำตาคลอเบ้า ไปแล้วจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไห้กันเดี๋ยวบ่ไหวละ พยายามบ๊ายบายนะ
อิ่มแล้วติ
บ๊ายบาย
บาย
<laughs> อิ่มแล้ว หนีหมู่แล้ว